เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น ยิ่งศักดิ์ Food Variety
ตำรับแรกก็ต้องเป็นอะไรซึ่งมันยั่วน้ำลายเรียกน้ำย่อยนะคุณผู้ชมนะยำแคนตาลูปดีไหมคุณผู้ชม For the first recipe, I will show you how to make a savory cantaloupe salad.
ให้โลกเห็น เมนูวันนี้รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น ยิ่งศักดิ์ Food Variety อยู่ส่วนใด
For a salad, nowadays very easy. If you prepare Thai dressing, today I use chili brand. คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ทำยำเนี่ยง่ายนะคุณผู้ชม ซื้อน้ำปรุงยำสำเร็จรูปอุ้ยตายง่ายจะตายไปนะ ใช้ตราชิลลี่ ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้สิ Very easy, very clear, sweet, sour and a little bit salty. เสร็จแล้วก็พริกขี้หนูแดงสับละเอียด bird eye chili, a small small chili, very spicy, chop until very fine and then mix well. Okay, and for myself, I all the time love to add the chili sauce, Healthy Boy brand. This one is not spicy, but can make the salad more colorful, brighter, and look appetite. ใส่ไปนิดนึงมันดูมีสีสันนะคุณผู้ชม และที่สำคัญที่สุดมันดูน่ารับประทานมากทีเดียว คนผสมให้เข้ากัน เห็นไหมคุณผู้ชมสีสัน Woo! So nice, the dressing. If you prefer more sour, you can add a little bit lemon juice. อยากให้เปรี้ยวหน่อยก็ใส่น้ำมะนาวเพิ่มตามใจคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ all the seafood วันนี้เราใช้กุ้ง ใส่กุ้งลวกลงไป cook prawn or shrimp and then cuttlefish, or maybe you can buy the frozen one, cook seafood frozen from the supermarket. I change the spoon to make it bigger. And onion หอมใหญ่ slice onion.
กับเมนูไทยไทยอร่อยไปให้โลกเห็น เมนูวันนี้รับรองไม่
Gentle folding until all the dressing go into the seafood.
คนเบาๆจนกระทั่งน้ำปรุงยำมันเข้าไปซึมอยู่ในเนื้อซีฟู้ดทั้งหลายแหล่ มะเขือเทศ tomato. This one a little bit special. After we add red bean or kidney bean already, the salad more good taste and more delicious. ใส่ถั่วแดงนะคุณผู้ชม ต้มซะหน่อยหนึ่งให้นิ่มๆ Boil until the kidney bean soft, okay? Today I use very good quality product from Thailand. ข้าวทองแบรนด์ ใช้ของดีนะคุณผู้ชม เม็ดเบ้อเร่อเลย You see, so big, the seed so big. And cantaloupe, I scoop into a ball shape like this. เห็นไหมใส่เนื้อแคนตาลูปลงไปเลย And celery. Today I use the Chinese celery. Maybe you can find the big celery in your country. Okay, that's one also very good. And then also very gentle folding like this. Oh, so nice. น่ารับประทานมากคุณผู้ชมจะขอบอกว่าอร่อยอร่อยนะ ยิ่งบ้านคุณได้แคนตาลูปคุณภาพดีๆ มีสกุลของเราแพงนะ แต่มันก็โอเคอยู่ โอเค เราก็ตักใส่จานได้เลย Now we can serve already. ที่น่ารับประทานมากคุณผู้ชม
ถึงบ้าน แค่คุณปรับสัญญาณ television ให้ชัดเจน เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทย
Also, I use Heritage brand cashew nut. Very good quality. I deep fry and then put on the absorbent paper so it's not oily. เม็ดมะม่วงหิมพานต์ตรา Heritage สักคุณผู้ชมคุณภาพดีดีจัดการทอดแล้วก็ซับน้ำมันซะ แล้วก็ดูสิ Oh my God, I'm crazy. I want to taste it now. คุณผู้ชมจะบ้าแล้วล่ะรีบๆกินเถอะดีมะ
เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทยอร่อยไปให้โลกเห็น เมนูวันนี้รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น ยิ่งศักดิ์ Food Variety ส่วนใดของโลกที่อยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก อย่าลืมมาทักทาย
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com